คำเตือนคลิปวีดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็อยู่กับผมนะครับวันนี้กับเกม Burning PRIA นะ ก็เดี๋ยวไปดูรายจ่ายนะครับนะ เหมือนเดิมเนาะ ก็จะได้ Y นะครับเนาะ โบนัส feature ก็จะเป็นมังกรนะครับ Y สามช่องกลางนะ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อ free spin นะครับวันนี้ มากับทุน หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็เป็นเป็นละแปดบาทนะครับนะ ราคาซื้อ หกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับนะ จะได้แบ่งซื้อเป็นสองรอบเนาะ ไปไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็น feature มังกรนะครับนะ Y เป็นมังกรนะครับนะ สามช่องกลางนะครับ ก็สิบ free spin นะครับเกมนี้ ก็ยังไงขอให้มังกรมาไวๆหน่อยเนาะ <laughs> เอาเฮ้ย ก็เป็น Y สามช่องกลางแล้วนะ ตอนนี้เป็น mega win เลยครับ เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทนะ ก็เหลืออีกแปดหมุนนะครับเนาะ น่าจะเป็น mega win หมดเลยนะ ก็ถือว่ามาไวอยู่นะครับ <laughs> ทีแรกนึกว่าจะต้องรอนะ กำลังจะบอกเลยเมื่อกี้ว่าขอให้มังกรมาไวๆนะครับ โอเคฮะ ดูกันไปต่อนะ จะจะได้เท่าไหร่นะตอนนี้ ก็ mega win ต่อนะครับ สองร้อยสี่สิบบาทนะ ขอให้ตัวแพงเข้าสักทีนะฮะนะ น่าจะได้เป็นพันอยู่นะ โอ้โห จบเลยนะครับ อย่างนี้ซื้อจบเลยนะผม เป็น โอ้โห ไม่เข้านะครับ เป็น mega win ต่อนะฮะ สี่ร้อยสิบหกบาทนะ เนี่ยครับ ถ้ามังกรมาไวก็จะดีอย่างนี้นะครับเนาะ หมุนที่เหลือนี่จะสบายนะ <laughs> มาตัวไหนก็เข้านะครับ อยู่ที่จะเข้าเยอะเข้าน้อยนะ โอเคครับ สามร้อยห้าสิบสอง นะ เป็น mega win ต่อนะฮะ <laughs> สบายเลยอย่างนี้ นั่งดูอย่างเดียวนะครับ ลุงนี้น่าจะซื้อทีเดียวให้หมดเลยนะ <laughs> เราไม่รู้นะว่ามันจะเข้ามานะ <laughs> ก็อีกสี่รอบนะครับนะ มาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ ขอสองพันก็พอเนาะ <laughs> โอเคครับ mega win นะ สองร้อยสิบหกบาทนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ พันหกแล้วนะ พันหกแล้วนะครับ ก็สองพันก็พอนะครับนะ ซื้อไปรู้สึกจะหกร้อยเนาะ <laughs> ก็ mega win ต่อนะฮะ สามร้อยห้าสิบสองบาทนะ โอ้ <laughs> เหมือนฝันไปเลยนะ <laughs> เพิ่งครั้งแรกนะครับนะ ที่มาไวขนาดนี้นะ ผมยังงงๆอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ mega win ต่อนะครับ สามร้อยสิบหกบาทนะ ก็ตอนนี้ สองพัน แล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งหมุนนะครับ หมุนสุดท้ายนะ โอเคฮะ ก็ซื้อมาหกร้อยนะครับนะ ตอนนี้ สองพัน แล้วเนาะ ไม่รู้จะถึง สองพันห้าร้อย หรือเปล่านะ น่าจะถึงอยู่นะฮะ โอเคครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะ ก็รวมเป็น สองพันห้าร้อย นะ สองพันหกร้อย นะ โอเคครับ สองพันหกร้อย นะ ก็จบเลยนะครับอย่างนี้ <laughs> ได้เลิกเลยนะ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย